สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ งานตัวนี้เป็นสะกิดหน้าเดียวนะครับ เป็นลูกเล็ก 3.5 หุนนะครับ แทง 6 นะครับ เป็นตัวตัดไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะการสั่นของเขา นี่นะครับ 6 เม็ดที่ 1 6 เม็ดที่ 2 6 เม็ดที่ 3 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ การทำงานก็ 6 ขึ้นเมื่อไหร่สั่นเมื่อนั้นนะครับ งานตัวนี้นะครับ เป็นงานสะกิดหน้าเดียวแทง 6 นะครับ หรือว่าท่านอยากได้แทงหน้าไหนก็สามารถสั่งทำได้นะครับ 6 5 4 3 2 1 นะครับ ได้ทุกหน้านะครับ ลูกขนาดเท่าไหร่แจ้งได้เลยนะครับ อย่างเช่นงานตัวนี้นะครับเป็นงาน 3.5 หุนนะครับ ลูกใหญ่ก็ประมาณนี้ 5 หุนครึ่งนะครับ ลูกเล็กมากนะครับ เท่ากับปลายนิ้วก้อยนะครับ อันนี้ปลายนิ้วโป้งเลยนะครับคนละไซส์นะครับ ก็สามารถเข้างานได้เช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ งานชิ้นนี้ไปเล่นไปใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ 094-623-1884 นะครับ ทางร้านใช้เบอร์เดียวนะครับ หรือว่าท่านได้นำบัตรไปจะ add ไลน์นะครับ add เฟซหรือว่าดูใน YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ